สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่5นะครับวันที่5ก็จะนำแนวทางของนอยสตาร์นะครับมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับนอยสตาร์นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อบ่ให้พลาดแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของเราก็มีหลายแนวทางหน่อยพี่น้องเฮาได้เลือกได้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาทีหลังก็สามารถรูดเบิ่งได้นะครับแนวทางเลือกเบิ่งเลยครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ตามนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางหลายๆแนวทางนะครับเอาก่อนจะตามของนอยสตาร์ของวันที่5มาเบิ่งของวันที่4ก่อนนะครับวันที่4นะครับ วันที่4เนี่ยให้เด่น4กับ8นะครับเด่น4กับ8ออก212 06นะครับ06สำหรับสายรูดสายวิ่งเขาพลาดนะครับแต่ว่า06นี่อยู่ในวินนะครับนี่อยู่ในวิน2ตัวนี่ วิน4ตัวหนานะครับนี่วิน06สำหรับบนนี่212 212นี่ก็เขาพลาดนะครับบ่มี212มีแต่14นะครับมีแต่14แต่ว่าวินแตก3ตัวนะครับนี่วินแตก212ครับจับ2หางนะครับนี่212นี่แตก2หางกับสำหรับวินของนอยสตาร์นะครับ วันที่4เอาตามต่อครับของวันที่5นะครับวันที่5ที่5นี่ให้เด่น1กับ0ครับเด่น1กับ0จับคู่19 12ตัวเก่า13 14 09 02 03 04วิน 1 0 9 2 3 4เนี่ยไปวิน2ตัววิน3ตัววิน2หางก็ได้นะครับสำหรับตัววินนะครับนี่เพื่อบางเทื่อมันก็เจาะบ่เข้านะครับแต่มันอยู่ในวินนะครับนี่ก็ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเบิ่งก่อนนะครับตัวเลขตามเบิ่งก่อนนะครับมักจะคอยตามนะครับแต่บ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับแนวทางของนอยสตาร์นะครับวันที่5นะครับสำหรับท่านใดที่มาติดตามแล้วก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ